เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับผู้ปกครองโดยตรงเลยไปดูเลยนะคะ
ครับ
ถ้าบุตรหลานของท่านกำลังติดเกมอยู่ ไปดูเลยว่าเกมที่หลานเล่นหรือว่าลูกเล่นอยู่ ใช่ จี ที เอ หรือเปล่า ถ้าใช่เนี่ยเอาไปเผาทิ้งเลยนะ
อืม
ไม่แค่ทิ้งขยะนะ เพราะว่าเป็นเกมต้องห้าม อเมริกาเขาก็ห้ามเล่นแล้ว
จริงเหรอ
จริง มันเป็นความรุนแรง
เรายังเห็นเขาเล่นเล่นกันอยู่นะ
ไม่ได้เลยนั่นหลานเกมหรือเปล่า
ทำไมพอเล่นแล้วมันจะเกิดอะไรทำไมถึงห้าม
เด็กเลียนแบบพฤติกรรม
อ๋อ
ล่าสุดวัยรุ่น ห้า คนเนี่ยไปใช้เกมเนี่ยเลียนแบบพฤติกรรมในเกมเนี่ยแล้วก็ไปทำร้ายชาวต่างชาติ ไปจี้ไปปล้นไปชิงทรัพย์ไปทำร้ายร่างกาย ถูกจับมาแล้วนะคะ ห้า คนที่อุดรธานี ไปถามน้องๆกันหน่อยทำไมต้องไปเลียนแบบขนาดนั้น เนี่ยก็จับมา ห้า คนเลยนะคะ อายุมีตั้งแต่ สิบสามถึงสิบเจ็ด ปี เป็นผลงานของตำรวจภูธรอุดรธานีเนี่ยจับมาได้แล้วก็สั่งมาอบรมด้วย เรียกผู้ปกครองมานี่คือผู้เสียหายนะเป็นฝรั่งเยอรมันค่ะ เป็นหนึ่งในผู้เสียหายนะ ได้รับบาดเจ็บต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลดูสิแขนข้อมือเนี่ยบาดเจ็บไปเลยนะคะ ทั้งห้าคนพอถูกจับสารภาพ โอ้โหไม่ได้ทำครั้งแรกโดยการทำลายฝรั่งนะ เคยชิงทรัพย์งัดแงะแต่งรถซิ่ง รวมตัวกันตามร้านเกมตัวเมืองเนี่ยไปเอาของเขาอพาร์ตเมนต์ก็เคยขึ้นมาแล้ว ส่วนใหญ่จะทำเป็นกลุ่มก็คือนัดกันทำ ทั้งหมดยอมรับว่าพฤติกรรมที่เห็นเนี่ยเลียนแบบมาจากเกม จี ที เอ เป็นเกมออนไลน์นะคะการโหลดเล่น จี ที เอ เนี่ยเอาผิดเลยนะ ซึ่งเกมเนี้ยอเมริกาเขาสั่งแบนไปแล้วตั้งแต่ปี ห้าสิบ
นี่ไงเกม
ใช่ เนี่ยเป็นเกมที่สอนให้คนไปปล้นไปจี้อ่ะ
เหมือนเราจะเป็นคนถือปืนถือมีด
ขอระบายหน่อยครับ มึงด่าซะขนาดนี้นี่คืออะไรครับเนี่ย ด่าซะ โห นั่นด่าไปสักสองนาที ยังมาว่าเกมเลยเผาทิ้ง ซื้อมาก็ไม่ได้ซื้อมาถูกนะเว้ย นี่สองนาทีใช่ไหมครับ ด่าไปสองนาทีมาดูช่องแปดครับ เลื่อนมาครับวิดีโอ เลื่อนลงมาข้างล่างคุยข่าวช่องแปดออกมาขอโทษกรณี จี ที เอ ขอโทษสิบวิครับ
เอาละค่ะ และจากการที่รายการเคยนำเสนอเกี่ยวกับเกม จี ที เอ นะคะ อาจจะมีความผิดพลาดเรื่องของข้อมูลบางประการนะคะ ก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ
เนี่ยสิบวิ ที่ด่าด่าด่าสองนาทีครึ่ง โอ้โห นี่ พี่อาร์มสิบวิครับ ตอนด่านี่เป็นนาทีเลยนะครับ มาเต็มเลยนะครับ เป็นไง เออ แล้วพี่อาร์มก็ลืมกดติดตามไปด้วย เออ ไม่เป็นไรกดติดตามเลย ใช่ โอ้โห ผมไม่เข้าใจเลยอะ อะไรของเขาวะช่องแปดอะแม่งมัน รับไม่ได้อะบอกเลย เนี่ย พี่คิวมอนยังมาเลย ตอนด่านี่เอาไปเผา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 ยาวๆเป็นนาที เอามาขอโทษ นี่แบบยังไม่ทันใส่หูฟังเลยอะครับ จบแล้วเหรอ สิบวิ เห็นไหม นี่พี่พี่โบ๊ทยังมาเลย ขอโทษไม่ได้ต้องการครับ ต้องการแก้ข่าวให้ผู้ใหญ่บางท่าน ที่พวก ทำให้เข้าใจผิดเนี่ย เขาเข้าใจมูลข่าวจริงๆ เห็นไหม โห อะไรของเขาวะ ดูออกมาด่า ออกมาด่า ผมรับไม่ได้จริงๆว่ะ ไม่ไหวมีคนกดไลค์อยู่ที่สามคน dislike ห้าร้อยหกสิบห้า เอาไปสิ เออ รับไม่ได้ว่ะ ช่องแปด โอเค วันนี้ก็มาระบายเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก โอเคครับ บ๊ายบายครับผม